สวัสดีครับ ผม Traveller Freedom ตอนนี้ผมพาทุกท่านมาพบกับประเพณีงานบุญสุดยิ่งใหญ่ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ณ วัดพระธาตุหริภุญชัย จังหวัดลำพูน นี่ก็คืองานประเพณีทานสลากภัต สลากย้อมเมืองลำพูน สลากย้อมเป็นพิธีตานสลากพิเศษของชาวไทยยอง โดยจะประดิษฐ์จากต้นไม้หรือกิ่งไม้สูงประมาณ สี่ถึงห้า วา มีร่มกลางที่ปลายยอด แขวนเครื่องปัจจัยไทยทาน เครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน เป็นเครื่องประดับต้นสลาก การตานสลากย้อมจะเริ่มตั้งแต่วันเพ็ญเดือนสิบหรือเดือนสิบสองเหนือขึ้น สิบห้า ค่ำ โดยงานประเพณีตานสลากภัตสลากย้อมเมืองลำพูน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะจัดขึ้นในวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน ในแต่ละวันจะมีกิจกรรมสำคัญดังนี้ วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการจัดงานวันแรก เวลา สิบหกนาฬิกา การประกวดต้นสลากย้อมความสูงไม่เกิน สิบห้า เมตร เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที การแสดงศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น จากเครือข่ายวัฒนธรรมจังหวัดลำพูน เวลา สิบเก้านาฬิกา การแสดงชุดแต้มสลากด้วยแสงสี การมอบรางวัลการประกวดต้นสลากย้อม โดยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน และการแถลงข่าวการจัดกิจกรรม งานสลากย้อมเมืองลำพูนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สองถึงห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ชมต้นสลากย้อมที่เข้าประกวดและได้รับรางวัล เวลา สิบเก้านาฬิกา การแสดงชุดแต้มสลากด้วยแสงสี และการฟ้อนรำถวายบูชาต้นสลากย้อม วันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกา กิจกรรม ถนนข่วง คนดาสลาก ของเจ้าภาพต้นสลากย้อมทุกต้น สาธิตงานภูมิปัญญาท้องถิ่น เวลา สิบเก้านาฬิกา พิธีเปิด กิจกรรมแต่งดาสลากย้อม ในงานประเพณีสลากย้อมเมืองลำพูนหนึ่งเดียวในโลก ณ สะพานขัวมุงท่าสิงห์ และการแสดงโชว์ ขบวนแห่สลากย้อม ผสมแสงสีเสียง บนถนนหน้าวัดพระธาตุหริภุญชัย วันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ขบวนแห่ต้นสลากย้อมเมืองลำพูน ณ ถนนอินทยงยศ เวลา สิบเก้านาฬิกา พิธีเปิดประเพณีสลากย้อมเมืองลำพูนหนึ่งเดียวในโลก ต่อด้วยการแสดงชุดแต้มสลากด้วยแสงสี และการฟ้อนรำถวายบูชาต้นสลากย้อม วันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของการจัดงาน เวลา เจ็ดนาฬิกา ทำบุญตักบาตรที่หน้าวัดพระธาตุหริภุญชัย เวลา เก้านาฬิกา พิธีปล่อยขบวนแห่ต้นสลากย้อมเมืองลำพูน เคลื่อนขบวนจากศาลากลางสู่วัดพระธาตุหริภุญชัย เวลา สิบนาฬิกา พิธีถวายเส้นสลากแด่พระภิกษุสามเณรที่มาร่วมงาน เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุที่นิมนต์มารับเส้นสลาก เวลา สิบสี่นาฬิกา พิธีถวายทานต้นสลากย้อม ทั้งนี้ผมขอเป็นตัวแทนพี่น้องชาวจังหวัดลำพูน เชิญชวนทุกท่านที่สนใจมาร่วมงานบุญและถวายทานขันข้าว มาชื่นชมความงดงามของต้นสลากย้อมในช่วงกลางวันและกลางคืนตามแต่สะดวกเลยครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม กดถูกใจ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
ขอมีเจ้าในใจ